สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้พามาดูต้นพริกที่ปลูกไว้ภายในบ้านนะคะแม่ไหมปลูกต้นพริกในกระถางนะคะ แม่ไหมชอบปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้รับประทานภายในครอบครัวค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยนะคะ หลังจากที่หันมาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้รับประทานเอง ต้นไม้ที่ปลูกในถุงในกระถางเราจำเป็นจะต้องบำรุงเขาบ่อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับดินนะคะ พืชก็จะได้ดูดซึมเอาไปเลี้ยงลำต้นได้ ไปดูสูตรง่ายๆกันในวันนี้เลยนะคะ สูตรวันนี้ดีมากๆเลยค่ะแม่ไหมจะใช้น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคพืชเร่งการเจริญเติบโตและก็ช่วยเพิ่มผลผลิตด้วยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นนมค่ะ นมจืดนะคะ นี่ก็มีประโยชน์นะคะ มี วิตามินต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ช่วยให้ต้นพืชเนี่ยได้รับสารอาหารครบนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ค่ะ ในช่วงที่ติดดอกออกผลนะคะ ฮอร์โมนไข่บำรุงต้นพริกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ดอกไม่หลุดร่วงนะคะ แล้วก็ขั้วเหนียวด้วยนะคะแม่ไหมจะใส่ฮอร์โมนไข่นะคะ ลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นั้นก็จะใส่นมจืด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นมจืดนี่ก็จะช่วยให้ต้นพริกของเรานะคะ ติดดอกออกผลดกนะคะ เร่งการเจริญเติบโต จากนั้นก็จะใส่นี่เลยค่ะ พระเอกในวันนี้เลยนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ก็จะใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ5 ลิตร สูตรนี้ก็จะบำรุงต้นพริกนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเร่งผลผลิตนะคะ ให้ติดดอกออกผลดกนะคะ ขั้วเหนียวดอกไม่หลุดร่วงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกวนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะไปราดรดที่ต้นพริกได้เลยนะคะ ในสูตรนี้แม่ไหมจะใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ หลังจากที่กวนส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะแม่ไหมก็จะนำมาราดรดต้นพริกเลยนะคะ ใครจะตักราดรดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่บัวก็ได้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะทำให้พริกเจริญเติบโตนะคะ ติดดอกออกผลดกนะคะขั้วไม่หลุดร่วงอย่างแน่นอน สูตรนี้ยังสามารถบำรุงพืชชนิดอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัวชนิดอื่นที่เราปลูกเอาไว้ค่ะ ราดรดไปเลยนะคะทำให้มีสารอาหารเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ต้นไม้เขียวงามค่ะ สูตรนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ไม่เยอะนะคะ ปลูกเล็กๆน้อยๆปลูกไว้รับประทานภายในครัวเรือนแบบนี้ เราก็หาปุ๋ยนะคะที่อยู่รอบๆตัวเรามาบำรุงนะคะ ให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ และยังเป็นสูตรที่ปลอดภัยด้วยค่ะ